เบื้องต้นให้พี่เสียบปลั๊กของตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เปิดตัวตะแกรงของด้านบน ตัวนี้ออก แล้วก็ มันจะมีรูด้านใน รูตรงนี้ครับพี่ รูที่น้ำมันจะ ลงไป รูนี้นะครับ แล้วก็ พอพี่เสียบปลั๊กแล้วอ่ะ water valve เขาจะเปิดอยู่ครับพี่ แล้วก็ ให้พี่เปิดฝั่งข้างล่างนี้ด้วยมันตรงข้างล่างนี้มันจะมีรู นี่มันจะเป็นรูน้ำเล็กๆตรงนี้ครับพี่ ด้านล่างนี้ เดี๋ยวพี่คอยสังเกตดูนะครับ อันเนี้ยผมให้เตรียมอุปกรณ์คือเป็นสลิงแล้วก็เป็นสายที่งอได้แบบนี้นะครับ แล้วให้พี่ ยัดสายลงไปในรูน้ำ ในลักษณะนี้ แบบนี้ครับพี่ แล้วทีเนี้ยมาดูที่หน้าเครื่องเลยครับ โอเค เดี๋ยวพี่ต้องอัดน้ำให้รูเนี่ย น้ำไหลออกมานะครับพี่ เดี๋ยวผมจะอัดน้ำให้ดู
อัดน้ำใส่สลิง
เนี่ยครับ ให้เขาออกมาแบบนี้ น่าจะมีเป็นตะไคร่อุดตันอยู่ครับทำให้ น้ำเข้าไหลได้ไม่แรงเนี่ยครับพี่ ก็เดี๋ยวลองแก้ไขตามวิธีนี้ดูก่อนครับพี่ ขอบคุณครับ